But I've been through some shit. I can swear, I can joke. I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้นะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ ตัวที่โฉมไฟหน้าเดิมจะเป็นซีนอนมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นกลมๆตรงนี้ นะครับแล้วก็เป็นฮาโลเจนไฟสูงตรงนี้นะครับผม ลูกค้านะครับได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ใส่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็น สองจุดห้า นิ้วตัวนี้ลูกค้าไม่เอาวงแหวนนะครับ ไม่ชอบนะครับ เป็น รถโปรเจคเตอร์ สองจุดห้า นิ้วนะครับรถผู้หญิงใช้นะครับ ก็ไม่ได้เน้น เรื่องสวยงามหรืออะไรมากมายนะครับ ก็คือเอาแค่ให้มันสว่างพอกับไฟเดิมนะครับ หรืออาจจะดีกว่าไฟเดิมนะครับ แต่ก็ ของเดิมเนี่ยเป็นซีนอนอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะเอามาใส่โปรเจคเตอร์ซีนอนได้นะครับ ช่องมันเล็กมากนะครับ ก็เลยเปลี่ยนโคมใหม่นะครับ เป็นโคมที่เป็นอ่าโฉมฮาโลเจนนะครับ ผมสั่งเบอร์โคมใหม่เลยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ผมเป็น สองจุดห้า นิ้วไม่มีวงแหวนนะครับ ผม งานติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิลกาวใหม่นะครับ สังเกตดูครับผม โคมปิดสนิทเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้โคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าแน่นอนการันตีเลยนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพ่อค้าปิดฝาโปรงแป๊บนึงครับผม โอเคครับผมไฟหน้าตัวนี้นะครับ เป็น หกพัน เค นะครับ ผ่านด้วยบัลลาสต์ สี่สิบเก้า วัตต์นะครับผม นี่นะครับ คัทอ๊อฟนะครับ เข้มคมชัดเจนนะครับ ขึ้นทางซ้ายลงทางขวานะครับ ตามกฎหมายประเทศไทย ในกล้องเนี่ยอาจจะมองเหมือนแสงมันออกสีฟ้าๆเขียวๆไปหน่อยนะครับ แต่ของจริงคือเป็นแสงขาวเลยนะครับ ขาว warm white นะครับ แบบ อาจจะขาวก็ไม่ขาวซะทีเดียวยังมีอมเหลืองบ้างนิดหน่อยนะครับ cutoff ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยกำหนดนะครับผม ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟสูงนะครับ ยกขึ้นสว่างไกลทั้งซอยนะครับผม ไฟต่ำไม่แยงตานะครับ ไฟสูงสว่างไกลครับผม โอเค เรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับผม ในฟิล์มนะครับยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับ ไฟต่ำนะครับ สูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ โอเคครับผม ลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับผม หลายคนจะใส่ไม่กล้าใส่นะครับ กลัวว่ามันจะไปแยงตารถที่เขาวิ่งสวนทางเรานะครับ ลองดูครับผม นี่ครับ มองไปเหมือนไม่ได้เปิดไฟหน้าครับผม เป็นจุดขาวๆเล็กๆนิดเดียว นี่นะครับ ไฟหน้าเปิดอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ รถนะครับจะไม่วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้ครับ ตรงๆแบบนี้คือชนนะครับ นี่ รถจะสวนกันบริเวณขวามือตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ลองดูครับพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ระยะเดียวกับโคมไฟหน้าเดิมนะครับ ยังไม่มีอัตราการแยงตารถกับข้าวผ่านครับผม อ่าโอเคลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นี่ครับผม ต้องต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมนะครับ เกือบเกือบระยะเกือบเกือบถึงไฟตัดหมอกนะครับ ถึงจะมีอัตราการแยงตา เพราะฉะนั้นหมดห่วงเลยนะครับ ไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนครับผม โอเคครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็ส่งงานนะครับเป็น All New Isuzu D-Max นะครับผมไฟหน้าเดิมๆลูกค้าเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเหลืองๆไม่สว่างนะครับ ลูกค้าได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ใส่เป็น Hella นะครับ วี สาม Gen สอง Rainbow นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ บัลลาดอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์หลอดอยู่ที่ หกพัน เค นะครับ งานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมนะครับชิวกาวให้ใหม่สังเกตดูครับผม โคมปิดสนิทเหมือนเดิมนะครับตรงนี้การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับผมมาตรฐานมาตรฐานเดียวกับศูนย์ไฟหน้ารถยนต์ทั่วไปนะครับผมเป็นตู้อบโคมชิวกาวใหม่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรีวิวไฟกันครับ โอเคครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอ่า Hella นะครับ วี สาม Gen สอง Rainbow นะครับ สามจุดสอง นิ้วนะครับ สามสิบห้า วัตต์หลอด หกพัน เค นะครับตัววงแหวนนะครับเป็นชิป เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับชนิดเดียวกับที่ติดมากับรถเบนซ์รถ บี เอ็ม เลยนะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะครับถูกกฎหมายนะครับเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลย นะครับสวยงามเลยวงแหวนตัวนี้เป็นสอง step นะครับเมื่อเราเปิดไฟหน้าเนี่ยตัว วงแหวนเนี่ยจะ drop ลงให้เราอัตโนมัติด้วยนะครับผม นี่ แบบนี้เลยนะครับทั้งสองข้างรอรอดูดูไปเลยครับผมโอเคเดี๋ยวลองมาดูไฟหน้ากันนะครับไฟหน้านะครับเป็น Ballard สามสิบห้า วัตต์ slim นะครับตัวเริ่มต้นเลยนะครับหลอดอยู่ที่ หกพัน เค นะครับค่าแสงก็เหมือนเดิมครับผมถูกกฎหมายนะครับสามารถวิ่งเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกตินะครับปรับตั้งระยะไฟให้นะครับเป็นมาตรฐานเลยนะครับตัวนี้ไม่มีการฟุ้งกระจายไม่มีการแยงตารถสวนทางแน่นอนนะครับ นี่ครับผม เรามองไปจากหน้ารถนะครับผมสังเกตดูนะครับพอกล้องปรับโฟกัสได้เรียบร้อยเนี่ย ไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับรถที่วิ่งสวนกันจะไม่วิ่งตรงๆแบบนี้ด้วยนะครับแต่ตรงๆยังไม่แยงตาเลยนะครับลองมาดูนะครับรถจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวามือแบบนี้นะครับลองมาดูว่าระยะไหนนะครับรถถึงจะมีอัตราการแยงตาอันนี้เปิดไฟหน้าอยู่นะครับนี่ครับผม เปิดไฟหน้าอยู่นะครับมองเหมือนเปิดแต่วงแหวนเลยเห็นไหมครับผม อ่าโอเคพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมแล้วนะครับผม ยังไม่มีอัตราการแยงตานี่ครับผมนี่ จะเริ่มแยงตานะครับคือเกือบเกือบถึงป้ายทะเบียนเลยนะครับต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอน นะครับ ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับ คัทอ๊อฟคมนะครับขึ้นทางซ้ายลงทางขวาตามกฎหมายประเทศไทยนะครับผมไฟสูงนะครับยกขึ้นสว่างไกลทั้งซอยนะครับไฟต่ำไม่แยงตาเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับคือถ้าเราเปิดไฟทิ้งไว้ระยะหนึ่งโดยที่ไม่ได้ติดเครื่องเนี่ยไฟมันจะตัดเองนะครับ อ่า ทุกอย่างระบบทุกอย่างทำงานเหมือนของเดิมนะครับ นี่เป็นไฟต่ำนะครับมองผ่านฟิล์มตัวรถไปนะครับแสงยังเข้มไม่ต่างกันนะครับไฟสูงนะครับสว่างไกลทั้งซอยไฟต่ำไม่แยงตานะครับแบบนี้เลยครับผม สูงต่ำสูงต่ำโอเคครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับเป็น Honda Civic เอฟ ดี นะครับผมไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับลูกค้าได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับใส่เป็นซีนอนมาแล้วนะครับผม อ่าถามว่าสว่างขึ้นไหมมันก็สว่างขึ้นครับผมแต่ผลที่ได้คือ อย่างที่เห็นเนี่ยครับมันไม่มี cutoff เลยนะครับแสงจะค่อนข้างฟุ้งมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าแสงตัวนี้เข้มกว่าไฟเดิมแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่า หน้าเลนส์ลูกค้าเนี่ยจะค่อนข้างเหลืองด้วยนะครับทำให้ ค่อนข้างฟุ้งนะครับเราดูครับผม นี่คือระยะถ้ารถวิ่งสวนนะครับ Civic เอฟ ดี เนี่ยจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือด้านในเนี่ยจะมีหมวกนะครับที่เอาไว้อุ้มแสง ทำให้ค่อนข้างที่จะอัตราการแยงตาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อ่าสังเกตดูครับผมค่อนข้างที่จะน้อยก็จะไม่ไม่รู้สึกแยงตาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแสงที่ได้คือมันไม่มี cutoff นะครับแสงมันฟุ้งกระจายนะครับถามว่าแยงตาไหมมันต้องมีบ้างแน่นอนนะครับแต่ว่า ไม่ได้โฟกัสในจุด center ที่เราจะใช้แสงจริงๆนะครับแสงก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ โอเคหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูหลังติดตั้งโปรเจคเตอร์เสร็จอีกทีนึงครับ โอเคครับผมนี่นะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับ โปรเจคเตอร์นะที่ลูกค้าเลือกติดตั้งไปเนี่ยเป็นตัว Hella นะครับเป็น วี สาม Gen สอง นะครับเลนส์ blue ขนาดเลนส์นะครับอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้ว บัลลาสต์อยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์หลอดอยู่ที่ หกพัน เค นะครับ นี่ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ลูกค้าใส่อ่า daylight นะครับเป็นตัวเป็น rubber นะครับเอ่อ daylight เป็นเป็นยางนะครับเป็น อ่า daylight แล้วก็วงแหวนอ่าไม่ใช่วงแหวนไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับผมนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเปรียบเทียบกับก่อนติดตั้งนี่ครับผมก็ ต่างกันชัดเจนนะครับเมื่อหลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้เพิ่มเติมมานะครับคือความสวยงามความหรูหราเนี่ยอันนี้คือได้เพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับแล้วก็ความปลอดภัยนะครับเพราะว่า ในกรณีที่เราวิ่งกลางวันนะครับเรามีตัว Daylight ไว้นะครับ Daytime ไว้ช่วยในตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะดีนะครับเพราะว่ารถจะเห็นเราชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นสีขาวนะครับทั้งตัววงแหวนแล้วก็ตัว Daylight นะครับผม อ่านี่ วงแหวนนะครับจะเป็น เอส เอ็ม ดี นะครับเป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะครับเหมือนกับพวก วงแหวนที่ติดมากับพวกเบนซ์พวก บี เอ็ม เลยนะครับเป็นชิปชนิดเดียวกันเลยเป็นสีขาวนะครับตัวนี้เข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ปกตินะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับตัวนี้ เข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้เลยนะครับทั้งตัว Daylight และตัววงแหวนนะครับ อ่าไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็น สามสิบห้า วัตต์ หกพัน เค นะครับเป็นบัลลาสต์ชุดเริ่มต้นนะครับชุดธรรมดานะครับแต่ให้แสงที่ดี มากนะครับนี่ ครับเราจะเห็นเส้น cutoff ชัดเจนนะครับต่างจากตอนแรกเลยนะครับเปรียบเทียบกับตอนแรกนะครับนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า คัทอ๊อฟนะครับจะขึ้นซ้ายนะครับลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยนะครับผม เป็นลักษณะนี้เลยต่างจากตอนแรกแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับในกล้องนะครับเห็นอ่าลูกค้าคอมเมนต์กันในหลายๆคลิปแล้วว่าแสงมันออกสีฟ้านะครับตำรวจจะจับหรือเปล่าผิดกฎหมายหรือเปล่ามันไม่ฟ้านะครับในกล้องพ่อค้าเนี่ยเป็นสีฟ้านะมาดูด้วยตาตัวเองได้เลยนะครับว่าแสงมันไม่ได้ฟ้านะครับผม กล้องพ่อค้ามันเป็นกล้องมือถือนะครับเพราะฉะนั้นอ่า เรื่องสีสันเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับกับที่ตาเห็นนะครับผมเพราะหลอดตัวนี้อยู่ที่ หกพัน เค นะครับอยู่ในค่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ cutoff ขึ้นซ้ายลงขวานะครับ ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผมไฟสูงครับ ต่ำครับสูงครับ ต่ำครับสูงครับสังเกตดูนะครับตัวไฟสูงเดิมของรถเนี่ยจะติดมาด้วยนะครับแสงเหลืองๆที่เราเห็นอยู่นะครับอันนี้คือไฟสูงเดิมของรถนะครับแล้วตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยจะทำงานเป็นระบบ บี ไอ นะครับผม เป็น บี ไอ นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า bi-beam นะครับก็คือจะ ยก solenoid สูงขึ้นด้วยนะครับเขาเท่ากับว่าตอนที่เราเปิดไฟสูงเนี่ยตัวไฟต่ำเนี่ยจะสูงด้วยแล้วก็ตัวไฟสูงจะทำงานด้วยนะครับ เราลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับ ตัวนี้เป็นซีนอนนะครับ ต่างจาก ตอนแรกแบบชัดเจนนะครับ เพราะว่า cutoff คมกริบเลยแสงไม่ได้ฟุ้งเหมือนตอนแรกนะครับ แล้วแสงเนี่ยเข้มกว่าตอนแรกเยอะเลยนะครับผม อ่าโอเค เรามาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับ อ่าตัวนี้เปิดตัดหมอกอยู่นะครับ อ่ะพ่อค้าปิดตัดหมอกก่อนนะครับ เพราะตัวตัดหมอกเนี่ยมันแยงตาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่ครับรถเวลาวิ่งสวนกันจะไม่ได้วิ่งสวนตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงๆแบบนี้คือชนนะครับ รถจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวามือของเราแบบนี้นะครับ แต่ว่าตรงๆเมื่อกี้ยัง ไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับ อ่า นี่นะครับผมโคมลูกค้าเนี่ยค่อนข้างอ่าตัวหน้าเลนส์เนี่ยค่อนข้างที่จะขุ่นพอสมควรแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังคุมแสงได้ดีนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่าต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ระยะเดียวกับโคมไฟหน้าเดิมของรถแล้วนะครับ ยังไม่แยงตานะครับ ต่ำลงมาครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ระยะคือเกือบๆถึงป้ายทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผม ไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับ หมดห่วงเลยเรื่องอัตราการแยงตานะครับผม ไฟต่ำนะครับ ไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยนะครับ โอเคเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันบ้างนะครับ อันนี้คือแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับ เป็นไฟสูงนะครับผม ไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำครับผมผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ แสงยังคงเข้มชัดเจนนะครับ อ่า ไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งนะครับ ดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับ ช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะขึ้นไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อค้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ